โรงเรียนวัดสังฆจายเถร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 ประวัติและความเป็นมา โรงเรียนวัดสังฆจายเถรตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลสวนแตง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 โดยเริ่มแรกอาศัยศาลาการประเรียนวัดสังฆจายเถร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ต่อมาได้มีการพัฒนาอยู่หลายครั้ง จนกระทั่ง 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 เริ่มก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช 2/28 จำนวนหนึ่งหลัง 3 ชั้น 18 ห้องเรียน แล้วเสร็จเมื่อ 21 เมษายน พุทธศักราช 2542 และได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 โดยจุดเน้น 10 เพิ่ม โรงเรียนได้มีการนำนโยบายของเขตพื้นที่มาดำเนินการดังนี้ 1. เพิ่มนักเรียนดีศรีสุพรรณ 2. เพิ่มคุณภาพของนักเรียน 3. เพิ่มศักยภาพนักเรียน 4. เพิ่มการเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัย 5. เพิ่มความปลอดภัย โอกาส ความเสมอภาค 6. เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 7. เพิ่มการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน 8. เพิ่มความเข้มแข็งระบบการนิเทศ 9. เพิ่มการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม 10. เพิ่มขวัญกำลังใจสวัสดิการ วิสัยทัศน์ ภายในปี 2567 โรงเรียนวัดสังฆจายเถร มุ่งพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ มาตรฐานของสถานศึกษา เน้นผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ศิลปะ ดนตรี กีฬา เทคโนโลยี ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของความเชื่อที่ว่า ทุกคนสามารถพัฒนาเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ พันธกิจ พันธกิจที่ 1 จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยใช้สื่อเทคโนโลยี ควบคู่กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นการรับรู้ตามศักยภาพของผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พันธกิจที่ 2 จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ภูมิใจในความเป็นไทย ภารกิจที่ 3 จัดให้มีการสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ที่เน้นพัฒนาการของผู้เรียน ใช้แหล่งเรียนรู้และวิทยากรในท้องถิ่น เน้นการปฏิบัติจริงอย่างต่อเนื่อง ภารกิจที่ 4 พัฒนาครูในด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนและการใช้เทคโนโลยี ภารกิจที่ 5 พัฒนาระบบบริหารและการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วม ภารกิจที่ 6 ส่งเสริมบุคลากรและนักเรียนให้มีวิถีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนกล้าแสดงออก มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความสุขในการมาเรียน ได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา สามารถนำเทคโนโลยีไปใช้ได้อย่างเหมาะสม และดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ครูทุกคนมีความรู้ มีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ภารกิจของโรงเรียน โรงเรียนวัดสังฆจายเถรมีภารกิจในการดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือ การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย กำหนดให้มีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยเป็นการเฉพาะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการ และการเตรียมความพร้อมในการเข้าเรียน การจัดการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน เป็นการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลที่น่าภาคภูมิใจ รางวัลโครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน EESD School ประจำปี 2564 รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว ประจำปี 2564 รางวัลโรงเรียนที่มีผลการทดสอบ NT อยู่ในลำดับ 1 ใน 10 ของปีการศึกษา 2565 รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 รางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาวระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น ประจำปี 2566 ถึง 2569 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปี 2566 เป็นปีที่ 5 ติดต่อกัน รางวัลเสมาปปส ประเภท ผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 รางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ตามโครงการรางวัลพระพฤหัสบดี ปี 2565 รางวัลต้นแบบผู้บริหารที่เป็นเลิศ ด้านการศึกษา และสนับสนุนการจัดการศึกษา ปี 2566 นอกจากนี้ยังมีการบริหารสถานศึกษาในด้านอื่น ๆ เช่น การมอบบ้านวาสนาดีให้กับนักเรียนที่ขาดแคลน การบริหารศูนย์ฝึกอาชีพ ทักษะนักเรียน ทีเด็ดสังขจายคาเฟ่